เคยไหมครับ เวลาที่ต้องเจอความเงียบแบบน่าอึดอัดตอนเริ่มประชุมทีมใหม่ๆ แบบว่าทุกคนก้มหน้าก้มตาเล่นปากกาไม่กล้าสบตา แล้วคุณก็สัมผัสได้ถึงความตึงเครียดในอากาศ เชื่อผมเถอะครับ ผมเคยเจอมาแล้ว ตอนที่ต้องนำทีมที่แต่ละคนยังไม่รู้จักกันเลยแล้ว มันยากเย็นเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขากว่าจะให้บทสนทนามันเริ่มขึ้นได้ นั่นแหละครับ คือจุดที่กิจกรรมละลายพฤติกรรมหรือ Ice-Breakers จะกลายเป็นอาวุธลับของคุณ มันไม่ใช่แค่เกมไร้สาระนะครับ แต่มันเป็นวิธีที่เร็วที่สุดในการทลายกำแพงสร้างความเชื่อใจ และจุดประกายความสัมพันธ์ที่แท้จริง ที่ทำให้ทีมแข็งแกร่ง ถ้าไม่มีกิจกรรมพวกนี้ คุณก็เป็นแค่กลุ่มคนแปลกหน้าที่มาแชร์รายการสิ่งต้องทำ แต่ถ้ามีล่ะ คุณก็คือทีมที่พร้อมจะลุยงานให้สำเร็จ เดี๋ยวผมจะบอกกิจกรรมละลายพฤติกรรม3อย่างที่ผมใช้บ่อยมากในการประชุมแบบเจอหน้ากันนะครับ อย่างแรกสองจริงหนึ่งโกหก Two truths and a lie ให้แต่ละคนเล่าเรื่องจริงเกี่ยวกับตัวเองสองเรื่อง และเรื่องโกหกหนึ่งเรื่อง แล้วให้คนในกลุ่มทายว่าเรื่องไหนคือเรื่องโกหก มันง่าย สนุก และจะแปลกใจว่าได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับเพื่อนร่วมทีมบ้าง อย่างที่สอง Speed Networking ตั้งเวลาสัก1หรือ2นาที จับคู่กัน แล้วก็คุยกันไปเลยครับ อาจจะเรื่องงานอดิเรก แผนวันหยุดสุดสัปดาห์ หรืออาหารโปรด จากนั้นก็เปลี่ยนคู่ มันเร็ว และทำให้ทุกคนได้คุยกับคนใหม่ๆ อย่างที่สามหาสิ่งที่เหมือนกัน ท้าทายทีมของคุณ ให้หาสิ่งน่าแปลกใจสามอย่างที่ทุกคนมีเหมือนกัน คุณจะทึ่งเลยว่าคนเราเปิดใจกันเร็วแค่ไหน เมื่อพวกเขามีภารกิจร่วมกัน แม้ว่าจะเป็นแค่การค้นว่าทุกคนชอบสับปะรดอาร์ตกาแฟก็ตาม แต่เคล็ดลับสำคัญคือมันสันเทนทำให้มันเบา และทำให้มันเข้ากับสไตล์ของทีมคุณ ไม่ต้องฝืนอะไรมากเกินไป แค่ไม่กี่นาทีของการละลายพฤติกรรม ก็สามารถกำหนดบรรยากาศของการประชุมทั้งหมดได้แล้ว ดังนั้น ถ้าคุณอยากได้ทีมที่เชื่อใจและสนับสนุนกัน อย่ามองข้ามกิจกรรมละลายพฤติกรรมนะครับ ลองใช้ดูในการประชุมครั้งหน้า แล้วดูว่าทีมของคุณจะเปลี่ยนไปแค่ไหน กดติดตามไว้นะครับ ถ้าคุณอยากได้เคล็ดลับสั้นทีนเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสร้างทีมที่มีประสิทธิภาพสูง